สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Money6Pack จัดการเงินให้ฟิตเพื่อพิชิตความสำเร็จนะฮะ หลายๆคนคงอาจจะเริ่มกลับมาจากการไปเที่ยวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามีหลายโค้ชหลายเทรนเนอร์เลยที่เขาพยายามจะบอกเกี่ยวกับวิธีการตั้งเป้าหมายให้กับคุณนะครับหลายๆคนอาจจะเริ่มรีวิวแล้วก็เริ่มตั้งเป้าหมายไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนที่ จะหมดปีหรือบางคนก็อาจจะเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายแล้วนะฮะผมเชื่อว่ามันเป็นเทศกาลการตั้งเป้าหมายเลยเพราะทั้งครูทั้งโค้ชทั้งเทรนเนอร์ทั้งอาจารย์หลายๆคนนะฮะก็ออกมาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมายกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะปีนี้ผมเลยไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมายนะฮะผมก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วใครที่แบบว่าดูไลฟ์ผมอยู่ตอนนี้คุณตั้งเป้าหมายหรือยังว่าในปีนี้เนี่ยคุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังผมจะถามคำถามว่า เงินกับเวลาครับอะไรสำคัญกว่ากันครับ คนที่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกับอึดอัดกับการที่เราไม่มีเงินถูกไหมเราก็จะตอบว่าอ๋อถ้าเกิดมีเงินเงินก็สำคัญกว่าแต่จริงๆแล้วผมก็จะบอกว่าก็จริงๆแล้วมันก็คือสำคัญทั้งสองอย่างแหละแต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมจะเลือกเวลาครับ หลายๆคนก็จะเลือกเวลาเช่นกันนะฮะ คนส่วนใหญ่นะครับ คิดว่าเวลาเนี่ยก็สำคัญนะ แต่บางคนก็รู้สึกว่าเวลาก็ไม่ได้สำคัญอะไรเวลามันเป็นสิ่งที่บางคนคิดว่ามันได้มาฟรีบางคนคิดว่าเวลามันเดี๋ยวก็มาใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคิดว่าวันพรุ่งนี้คุณมีได้เสมอไงมันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ที่ทำให้คุณคิดว่าเงินสำคัญกว่าเวลาผมจะบอกงี้นะครับ ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ ตอนนี้คุณไม่สามารถกลับไปย้อนเวลา ในสิ่งที่คุณผิดพลาดมา ในสิ่งที่คุณตัดสินใจผิด ในสิ่งที่คุณเลือกทำบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกเสียดายเวลา แต่คุณเชื่อไหมครับว่า หลายๆคนที่ ยังใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เห็นคุณค่าของเวลา เขาก็เลยจะปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปถ้าคุณมีเวลามากกว่า คุณก็สามารถเปลี่ยนเวลาของคุณให้เป็นเงินได้จริงไม่จริงผมอยากให้คุณนะครับ ลองกลับไปฮะ ถ้าเกิดที่บ้านคุณตอนนี้มีอยู่นะ ถ้าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่คุณดูรูปพ่อแม่ของคุณคุณอยู่กับพ่อแม่คุณหันไปดูที่หน้าแม่คุณเลยนะหันไปดูที่หน้าคุณพ่อคุณเลยนะ คุณลองเปลี่ยนมุมมองฮะ เปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่คุณ มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ของคุณอยู่เนี่ยนะฮะ เวลาหรือนาฬิกาที่อยู่ข้างบนหัวเขาฮะ ปกตินะฮะคุณจะมองนาฬิกาตอนนั้นเรือนนั้นเนี่ยเป็นวงกลมเพราะว่าคุณคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่คุณอีก พรุ่งนี้คุณก็ได้เจอคนที่คุณรักอีกจริงไม่จริงแต่ผมอยากให้คุณนะครับลบภาพนาฬิกาวงกลมออกจากหัวคุณพ่อคุณแม่คุณออกครับ แล้วเปลี่ยนเป็นนาฬิกาทรายฮะคุณสังเกตไหมครับว่า นาฬิกาที่อยู่บนหัวคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย มันจะเห็นเป็นรูปนาฬิกาทรายที่ทราย เล็กเขาเรียกอะไรค่อยๆไหลลงมานะครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำค่อยๆไหลลงมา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  เฉลี่ยครับ ผมเฉลี่ยอายุของมนุษย์นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าฉันเห็นคนที่อายุ90กว่าปีฉันเห็นคนที่อายุ100กว่าปีผมให้เฉลี่ย average ครับเฉลี่ยว่าคนทั่วไปทุกคนบนโลกนี้ตายที่อายุ80ปีคุณลองดูครับว่า คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ทรายที่อยู่บนนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกกี่ปีที่เขาเนี่ยครับ จะหมดอายุลงหลายๆคนใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ดูครับว่าเวลาของคนที่อยู่ตรงหน้าคุณหรือเวลาที่อยู่บนหัวของคุณเนี่ยเหลืออีกกี่ปี ทำให้คุณคิดว่าพรุ่งนี้ยังมีเสมอสำหรับคุณไง ทำให้คิดว่าปีนี้ไม่เป็นไรช่างแม่งปีหน้าเอาใหม่ไว้พวกเราแล้วก็ทำไงแล้วคุณก็ใช้ชีวิตใช้ชีวิตใช้ชีวิตพอใช้ชีวิตเสร็จปุ๊บท้าย ก็ไม่เป็นอย่างที่คุณตั้งเป้าหมาย แล้วคุณก็บอกว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่แล้วไอ้คำว่าปีหน้าเอาใหม่ตอนนี้แม่งมาถึงแล้วไงแล้วคุณก็กำลังเริ่มใหม่กันอยู่ ในวันนี้ที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณมองว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้แต่คอยดูสิครับ คุณแชร์ไลฟ์นี้ แชร์ไลฟ์นี้เก็บไว้ดูเลย ไม่เกินครึ่งปี คนกว่า 70% ที่ดูไลฟ์นี้อยู่ แม่งมึงท้อแล้ว มึงรู้สึกว่าเป้าหมายที่มึงตั้งว่าจะสำเร็จในปีนี้แม่งเป็นไปไม่ได้แล้วจริงไม่จริง คุณลองดูตัวคุณเองก็ได้ครับในทุกๆปี ครึ่งปีรู้สึกว่าเฮียแม่งเป็นไปไม่ได้แล้ว กูไม่น่าจะทำได้แล้ว แล้วคุณก็หมดไฟแล้วคุณก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่มันจะมีแค่คนเพียง 5% เท่านั้นที่สามารถทำเป้าหมายของเขาเนี่ยได้สำเร็จหรือ success เกิน 80-90% บางคนนี่ 100% ตามที่เขาตั้งเป้าหมายเลย ผมจะบอกครับว่าคุณนะฮะ อย่าเอาเป้าหมายของคุณมาล้อเล่น อย่าตั้งเป้าหมายแบบล้อเล่นอย่าตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดไม่เกิดก็ช่างมันก็เอาใหม่ คุณคิดใหม่ครับไม่งั้นคุณจะฝังใน mindset ของคุณนะครับและทำให้สันดานของคุณเป็นคนที่ยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆเสมอ คุณจะยอมแพ้ในทุกๆครั้งที่คุณล้มเหลว คุณจะยอมแพ้ในทุกๆครั้งที่มันรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วและคุณก็หยุดแต่ไม่พยายามไฟหรือสู้ต่อให้มันประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเป็นครับ สิ่งที่คนทั่วไปยอมรับได้ในทุกๆครั้งที่เป้าหมายนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วจริงๆถ้าเกิดปีนี้เป็นปีที่คุณอยากจะตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆของคุณครับ ผมอยากให้คุณเริ่มเขียนเวลาโดยเอา 80 ลบกับอายุของคุณพ่อคุณแม่คุณตอนนี้แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าคุณเหลือเวลาอยู่กับท่านเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณอยากจะสำเร็จ คุณต้องสำเร็จภายในปีไหน แล้วคุณคิดว่า80ท่านจะเดินไหวไหมท่านอาจจะเดินไม่ไหวแล้วถูกไหม คุณต้องสำเร็จตอนที่ท่านอายุเท่าไหร่ คุณถึงจะสามารถที่จะทดแทนบุญคุณหรือให้บางสิ่งบางอย่างให้กับครอบครัวของคุณได้ ถ้าเกิดคุณเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้สิ่งต่างๆไอ้เป้าหมายชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ควรล้อเล่นคุณไม่ควรเอาเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่ไปฟังคนบ่นคนด่าเรื่องที่แบบว่าไปนั่งเมาเรื่องที่ไปกินเหล้าเรื่องที่ไปสำมะเลเทเมาเรื่องที่แบบว่าเล่น Facebook ถอนหายใจทิ้งไปแต่ละวันแต่ละวันโดยที่ไม่คิดที่พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเลยผมจะบอกว่า ถ้าคุณคิดได้อย่างนั้นแล้วนะฮะคุณต้องเริ่ม ปฏิเสธหลายๆสิ่งที่มันขโมยเวลาไปจากชีวิตคุณครับ ปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ใช่เป้าหมายที่คุณเขียนไว้ตอนต้นปี เช่น มีโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างเข้ามา แล้วคุณก็ทำได้นะ แต่มันจะรบกวนกับสิ่งที่คุณจะทำให้ถึงเป้าหมาย คุณจะต้องเลือกตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาแต่มันไม่สอดคล้องต้องกันกับเป้าหมายของคุณ ออกจากชีวิตคุณ สักที หลายคนเลือกที่จะรับครับ รับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันคือโอกาสนะเว้ยแล้วคุณก็ยอมให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาขโมยเวลาไปจากเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ครับ ลองทบทวนดูฮะว่าใครบ้างในปีนี้ที่โดนขโมยเวลาไปกับเรื่องพวกนี้บ้างครับบางคนอาจจะ โดนขโมยเวลา จากคุณ ตัวคุณเองที่รู้สึกท้อแท้ว่า ชีวิตนี้ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็ปล่อยตัวเองให้นั่งเศร้าเสียเวลาหลายชั่วโมงหลายวันหลายๆคนโดนขโมยเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง กับการทำในสิ่งที่ไร้สาระคุณลองคิดดูครับว่า คุณเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้ขนาดไหนแล้ว ต้นปีคุณอาจจะมีพลังและกำลังใจมากๆอย่างยิ่งยวดเลยถูกไหม ที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณให้ได้ตามเป้าหมายนั้นอย่าปล่อยให้เวลาของคุณไร้ค่าเพราะเวลาของคุณทุกวินาทีมันสามารถทำเงินได้สามารถใช้ชีวิตให้กับครอบครัวของคุณให้มีความสุขได้อย่าปล่อยให้เวลามันหมดไปอย่างไร้ค่าเลยนะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ